เราก็ไปตามนั้น จนมันหยุด ปลายน้ำ เนี่ยแล้วก็ให้อยู่ตรงนั้นก่อน อย่าเพิ่งออกขยุบขยับ ประมาณ5 นาที ดูตรงความเย็นของเขา เท่านั้นเอง เอาตาในเรา ตานอกมองไม่เห็น แต่ในเห็น เห็นอะไรเพราะมันเย็นเย็น ใช่ไหม เอ้ามันตาในแล้วมันมองเห็นแล้ว และเห็นด้วยนะ ว่าความเย็นถึงไหน ถึงสะดือหรือยัง แล้วยังบอกว่าเลยสะดือก็มี ใช่ไหม เนี่ยมันเห็นนะ เห็นตำแหน่งสภาวะ มันก็ลงไปเรื่อยๆสุดท้ายมันลงถึงกระเพาะ ทำไมต้องลงถึงกระเพาะ เพราะเราเกิดที่กระเพาะ เราไม่เกิดที่นี่ แล้วก็อยู่ตรงนั้นเรื่อยๆเรื่อยๆไป อยู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไป ถ้าอยู่ไปเรื่อยๆสมองเราจะคลาย สมองคลายปุ๊บปัญญาเกิด พูดอะไรได้หมด เพราะธรรมะมันพาพูด เราไม่ต้องเอาลม เพราะลมมันไม่ถึงท้อง แต่น้ำเย็นมันถึงท้อง แล้วก็ดูเรื่อยๆเรื่อยๆไป นี่แหละที่พูดแบบ ที่ท่านโทรมา ไม่ได้จะเติมเลยนะ ก็อาศัยตัวนี้สิใช่ไหม ตัวนี้เติมได้เลยฮะ เติมมับได้เลยนะ แล้วก็ดูอยู่นั่น โยมทานน้ำยัง เอาแจกยังไม่หมดนะเอาพระแจกหมดแล้วนะ ที่มาที่สุรินทร์เนี่ยมันต้องมีวิชา เพราะมีจังหวัดเดียวที่มีวิชา
ยัง ยังยัง
จังหวัดอื่นไม่มี เพราะว่าจังหวัดสุรินทร์ก็เรียกมนต์ดำ และจังหวัดสุรินทร์ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคือเสกของใส่ท้องโยม ถ้างั้นโยมมาแล้วไม่เสกไม่ได้ ตอนนี้หลวงตาโดนเสกแล้ว ตอนนี้ก็เข้าท้องแล้ว ตอนนี้ก็ยังเย็นแล้ว นะเสกแล้วโยมป๊อบโยมก็ตามเลยนะต้องกินให้หมดครึ่งขวดนะโยมนะถ้าจะกินอมๆเงียบๆไม่ได้นะมันเสียของ เสียน้ำ แล้วถ้ากินเยอะปุ๊บนะวิธีหนึ่งก็ให้ตามความรู้สึกของเราเนี่ยตามเข้าไปเลย สติเราจะไปอยู่นอกไปตามน้ำเย็นไปเลย เพราะน้ำเย็นมันจะลงไปเรื่อยๆไป ลงไปถึงกระเพาะเรานะ แล้วลงถึงกระเพาะเราถ้าอยู่ได้นานเนี่ย เราก็จะพิสูจน์ได้ว่าสมาธิที่เราฝึกมาทั้งหมดอ่ะมันเป็นสมาธินอกหรือสมาธิใน ถ้าสมาธินอกกินน้ำเย็นจะไม่เย็น แต่ถ้าสมาธิในกินน้ำเย็นมันกินน้ำเย็นมันเย็นเพราะน้ำเย็นมันอยู่ข้างใน เนาะจำไหมนะ น้ำเย็นมันอยู่ข้างใน แล้วตอนนี้น้ำเย็นมันอยู่ข้างในปุ๊บความเย็นนี่เอาเรียกวิญญาณเลยนะเรียกสติเราลงไปเรื่อยๆไป สุดท้าย น้ำเย็นก็ไปอยู่ตรงกระเพาะเรา นะจะอยู่ในกระเพาะเราเราต้องให้อยู่ประมาณนานที่สุด3 นาที เมื่อเยอะไหม3 นาที นานที่สุดอยู่3 นาที เยอะนะ3 นาทีนะแต่ส่วนมากเขาเป็นชั่วโมงนะ อันนี้มัน5 นาที มัน5 นาทีเคยเห็นไหม อันนี้3 นาที แล้วก็พยายามนึกไปโยม โยมจะลืมตาก็ได้หลับตาก็ได้เพราะความเย็นนี่ ไม่เกี่ยวกับหลับตาลืมตานะ จิตมันจะเข้าไปสู่ข้างใน นะก็พยายามดูมันเรื่อยๆเรื่อยๆไป ขณะนั้นเองโยมเราจะมีตัวรู้เลยนะ ตัวรู้คือตาใน ตาในจะเห็นแต่ข้างใน เย็นข้างในนะจะไม่เย็นข้างนอกนะ นั่นนะคือวิธีการฝึกสมาธิ เพื่อไปหา สิ่งที่ไม่เกิด นะสิ่งที่ไม่เกิด มันดีนะ เพราะความเย็นถึงปุ๊บแล้ว เย็นถึงกระเพาะแล้วทำไมถึงไม่เห็นตับไต
ทิชชูนะ ทิชชูมา
ไม่เย็นเย็น
เอาทิชชูมาให้หลวงตานะ
นะ ปกติก็ต้องพิจารณา
ไปหาทิชชูมา
ตับไตไส้พุง อันนี้เย็นก็ไม่เห็น เพราะอะไร เพราะจิตเราไม่มีกาย จิตเราไม่มีขันธ์ อันนี้ผมคุยกับหลวงตามหาบัวเพราะท่านติดขันธ์ผมก็ใช้ความโง่ผมไปเลย เพราะหลวงตา ขันธ์ไม่ใช่จิตนะ ขันธ์ห้าไม่เกี่ยวกับจิตนะมันมีแค่วิญญาณ จิตเราจริงๆมันไม่มีขันธ์ถึงพระพุทธเจ้าบรรลุธรรมได้ พ้นทุกข์ได้เพราะไม่มีขันธ์แต่ถ้าอยู่ในขันธ์จะไม่พ้นทุกข์ นะแต่งั้นจิตไม่มีขันธ์ได้ไง ก็ต้องตามไปดูตรงนั้น นะดูตรงลึกๆไป นะถ้ามันอยู่ตรงนั้นแล้วก็อยู่เรื่อยๆไป อยู่ไปเรื่อยๆไป อยู่เรื่อยๆไป ตอนนี้สมองเราก็จะสมองเราคิดไปที่อื่นไม่ได้เพราะจิตมันเข้ามา ไหนจะไม่มีอะไรมันเป็นพลังตามมันเป็นพลังนำนะ เป็นพลังนำเลย นะวิธีการนำง่าย นะ ตอนนี้ใครกินน้ำเย็นแล้วไม่เย็นยกมือ มีไหมกินน้ำเย็นไม่เย็น มากินน้ำเย็นไม่เย็นใช่ไหม ไม่อาตมาจะได้บังสกุล เอ้า กินน้ำเย็นไม่เย็นก็ต้องบังสกุลอนิจจาวัฏสังขาร <laughs> ใช่ไหม ก็ต้องบังสกุลน่ะเย็นไหม เอาไม่ได้เลยนะ เอาเร็วๆหน่อยแผนกน้ำเร็ว เพราะถ้ากินไม่เย็นนี่คือเรียกว่าต้องบังสกุล หมายความว่าคนตาย พอกินขนาดน้ำเย็นไม่เย็นก็คือคนตายโยม ถ้าคนเป็นมันต้องเย็น ใช่หลวงตา คนเป็นมันต้องเย็นใช่ไหม ถ้าคนตายไม่เย็นใช่ไหมเพราะมันตายแล้ว คือวิธีการกินเนี่ยน้ำเย็นมันเรียกสติเรา เรียกสติเราเราก็สติเราก็ตามไป มันไปสุดตรงไหนเราก็ไปอยู่ตรงนั้น เท่านั้นเองแล้วก็ไปจำตรงความเย็นของเราเรื่อยๆเรื่อยๆไป สุดท้ายความเย็นก็จะเพิ่มขึ้นเขาเรียกว่าหลวงพ่อวิริยังก็เรียกจิตตานุภาพ อานุภาพของจิตมันอยู่ข้างในนะไม่ได้อยู่ข้างนอก นะไอ้ข้างนอกไม่ใช่อานุภาพ คือมากข้างนอกมันจะมีอานุภาพไม่เหมือนใคร อานุภาพตรงนั้นคืออานุภาพความรักความโกรธความโลภความหลง อานุภาพข้างนอกมันมีแต่ถ้าอานุภาพข้างในจะไม่มีความโกรธความโลภความหลงไม่มีมันมีแต่ความสุข เนี่ยเป็นวิธีการภาวนา ภาวนาระยะสั้น ถ้าเราดูตรงนี้เรื่อยๆไปก็จะเข้าใจ นะ เอาแจกกันหน่อย
มานี่เร็ว ไอ้หนูน่ะ
นะหนูไหนหนู
ถ้าตัวเล็กๆกันนะ
มา บวชแล้วบวชแล้วตัวเล็กก็บวชแล้ว
มา ตัวเล็กตัวเล็กมานี่เร็ว
มาแล้วมาแล้วเอาน้ำเย็นหลวงพ่อมาเลยนะ บอกว่า หลวงปู่เนี่ยนะหลวงนะ
เอ
อ้าว
นวดขานวดขาเร็ว
อ้าว อ้าวกินน้ำเย็นก่อน ไป คืนไปเยอะๆ คืนไป
ไม่เกินละไม่ลงละ
แต้มหนาแล้ว
คืนนี่หน่อย น้ำลงยัง ลงยัง
เออตัวเออตัว
ลงแล้วเหรอ ใช่ไหมลงถึงไหนแล้ว
โอ้
ถึงกระเพาะแล้ว
ก็พอแล้วครับ
โอ้โหอันนี้ไม่ความคนไม่ตาย กินแล้วลงถึงกระเพาะโยม น้ำด้วยจิตเราปกตินี่นะ คือถ้าอยู่ข้างนอกอ่ะ มันจะไม่นี่หรอก ปกติจิตในนะมันอยู่ข้างในเหมือน
นี่เห็นไหมนวดขา
น้ำนี่นะ อยู่ข้างในมันจะไม่วอกแวก
อ่า
ถ้าอยู่ข้างนอกมันจะพอกแป๊กพอกแป๊กเรื่อยๆวิธีการภาวนาสั้นที่สุด ไม่ต้องยาว เพราะถ้ายาวนี่ไม่ไหวโยม นะลำบาก ดังนั้นถึงหลวงตาแกตั้งชื่อแก ชื่ออะไรนะ หลวงตาอะไรนะ
สิ้นคิดครับ
ก็นั่นน่ะสั้น แต่งั้นสมาธิสั้นคือสมาธิน้ำเย็นเนี่ยมันสั้นนิดเดียวผมอยู่ในกระเพาะ หลวงตาสิ้นคิดนะไม่ใช่ธรรมดานะถูกต้องเลย เพราะจะเจอน้ำเย็นแล้วไม่คิดอะไรไม่ออก มันคิดอะไรไม่ออก เพราะคิดได้แต่น้ำเย็น จะคิดไปที่อื่นก็ไม่ได้แล้วเนี่ยมันเป็นเงี้ยมันเป็นวิธีการหนึ่ง วันนี้ไม่ด้วยเหรอ ไม่เสียงดังด้วยเหรออ๋อนึกว่าเสียงไม่ดัง ถ้ารู้ว่าเสียงดังคุยตั้งนานแล้ว ที่หลวงตามาวันนี้ คนที่มาน้อยเกินไปแต่ว่าเขาจะมาอยู่ดอกเยอะ เลยอาตมาก็เปิดเวทีให้หลวงตา แกจะได้ ทำพูดตามภาษาโลก เขาว่าแสดง เขาเรียกเวทีแสดงธรรม เพราะเวทีแสดงธรรมมันสำคัญมากบางคนไม่ให้การแสดงเลย นะนึกว่าหลวงตาไม่มีธรรม ถ้าแกไม่มีธรรมแกจะมาทำตรงนี้หรอ นี่แกมีธรรมแล้วกำลังจับเส้นอยู่ กำลังทำอยู่เขาเรียกนี่เขาเรียกผู้มีธรรม <laughs> ผู้มีธรรมกำลังทำอยู่ ดังนั้นพระเราก็เหมือนกัน อย่าให้แต่หลวงตาดังคนเดียว นะเราดูวิชา ครูบาอาจารย์ ไม่ใช่ตามอาจารย์แล้วไม่ได้วิชานะ เราอยู่หลวงตามหาบัว เราก็ดูว่าหลวงตามหาบัวท่านมีวิชาอะไร หลวงตามหาบัวมีวิชาสมาธิ เราก็ไปหาเอาสมาธิกับท่านได้มา เมื่อมาแล้วเราก็มีสมาธิติดตัวมาด้วย ถ้าเกิดอยู่ครูบาอาจารย์ไม่มีสมาธินะ เสียเลยนะ เสียแต่ว่าบางคนบอกเสียอะไร ก็เสียธรรมดาก็แล้วกันถ้าภาษาโลกก็เรียกเสียหมา
เสียหมา
เอาเสียธรรมดาก็แล้วกันนะ นี่ก็เลยก็ วันนี้ก็เลยก็ดีเดี๋ยวญาติโยมก็จะมากันอยู่ความจริงก็ หลวงตาจะให้เขานั่งพับเพียบฟังหรือไง ฮะ ผมจะมีสองปางนะ ปางเก้าอี้กับปางพับเพียบครับ
ตามพับเพียบ
ปางพับเพียบดีกว่านะคนขยับขาได้ แต่ปางเก้าอี้ขยับขา
เหยียดขาได้
เหยียดขาได้ นะเหยียดขาได้ นะ
โอ้ปางเก้าอี้
เหยียดขา
ต่อรองเลยไหมหลวงปู่ ต้องมีการต่อรองแล้ว
เอา นะ ก็ดีแล้วก็ แม่ชีก็ฉันแต่น้ำปานะ เท่านั้นเองอย่างอื่นไม่เอาแล้ว เพราะหลวงพ่อให้กินน้ำเย็นไปแล้ว น้ำเย็นหลวงพ่อเนี่ยพูดตรงๆเถอะ หลวงตาน้ำเมื่อกี้ไปอยู่ตรงไหน
อยู่ในกระเพาะ
อยู่ในกระเพาะตอนนี้ยังอยู่ไหม
อยู่
อยู่ใช่ไหม ตอนนี้หลวงตารู้ไหม ผมเข้าท้องหลวงตาแล้ว ไอ้ที่เย็นๆนี้หลวงตาเยือนนะ หลวงตาเยือนเข้าท้องคนได้นะ ไม่ใช่ธรรมดาผมพูดเข้าท้องคนได้จ้ะ ใช่ เขาก็เลยว่าเอ๊ะอาจารย์เยือนพูดหยาบ ทำไมตัวเองว่าตัวเองไปเข้าท้องคนได้ยังไงใช่ไหม
ตรงนั้นดีไหม
หลวงตา แต่ถ้าท่านไม่เข้าท้องนี่ท่านจะคลอดได้ไหม คลอดไหม แต่ท่านเข้าท้องมาแล้วเนี่ย เรื่องมันทุกคนเข้าท้องทั้งนั้นนะ เลยเราพูดไปบางคนก็ตีความไม่แตก ก็เลยว่าเราพูดหยาบ จริงๆเรามาจากท้องนั้นนะ ไม่มีใครมาจากอย่างอื่น ถ้างั้นนะเราจะเข้าท้องคืน ด้วยวันอันเย็นใช่ไหม มาเกิดจากไหนเข้าไปจากนั้นเลย และการที่พระจะเสกของใจอ่ะ ไม่มีหรอกมีองค์เดียว และเสกไม่พอนะยังเย็นด้วยนะใช่ไหม หายยัง
ยังครับ
ไม่หายนะ
ครับขึ้นมาถึง
ท่านดูตรงล่างเลยนะ เดี๋ยวไอ้ของที่ท่านมีอยู่บนหัวมันจะหายไปเอง น้ำจะหายไปเอง ถ้าเราตามมันอยู่บนหัวมันจะไม่หาย ถ้าเราอยู่ในท้องมันจะหาย เราคิดดูข้าวอยู่ในท้องอ่ะไม่ขึ้นหัวเลยนะ บางคนบอกภาวนาไม่ดีจิตนั่งแล้วไปโน่นไปเนี่ยมันไม่ไปหรอกขนาดข้าวเหนียวยังไม่ไปเลย กินตอนเช้าได้ยังอยู่เลยเนี่ย เข้าสมาธิง่ายเนี่ยใช่ไหมไม่ใช่กินข้าวเหนียวอ่ะ
ครับกินข้าวเหนียว
ตอนนี้ข้าวเหนียวอยู่ฮะ
อยู่
แปลกเนาะ ทำไมข้าวเหนียวมีสมาธิดีเนี่ย แล้วคนเราทำไมถึงไม่มีสมาธิ ต้องไปบูชาข้าวเหนียว ข้าวนี้พระพุทธเจ้านะบรรลุมาแล้วนะบรรลุธรรมมาแล้วนะ เพราะกินข้าวนี่แหละ เพราะท่านถือว่าข้าวมันอยู่มันไม่ออก พอท่านกำหนดจิตไปดูปั๊บนั่นเองเรียบร้อย จิตเข้าในเลย นะ อันนี้มาก็ ในหลวงตาคิดจะถวายปัจจัยเลยเหรอ
ครับ
เอ๊ะผมทำไมผมไม่ลืมเนาะ
นี่เนาะนี่เนาะมานี่มา
คม ถวายปัจจัยให้คมเป็นคนถวาย
ไหนคมอยู่ไหนคม
ตัววางแผนเลยแหละมันเป็นสา
นักอันนี้มันสาย
ยหลวงปู่เยื้อนเลยเนี่ยสาย
แน่นอน
ลับเลยส่งไปที่นั่น
สายลับเลย
มันไปเล่า
ผมรู้มันไปอยู่กับหลวงตาแต่ผมบอกผมจัดการได้เลย
สายลับ007
ก็เลยก็ มันก็เกิดประโยชน์ หลวงตามาชุดนี้ก็เกิดประโยชน์ คือพระเราบางคนบอกทำไมถึงพระหัวเราะ โยมถ้าพระไม่หัวเราะเข้าโรงพยาบาลนะ เอาจริงๆนี่ถ้าเกิดแกไม่ได้หัวเราะเนี่ย เข้าห้องไอซียูเลยนะ โยมจะลำบากใจที่สุดเลยนะ เอาอย่างผมถ้าไม่หัวเราะ ลูกน้องผม เข้าโรงพยาบาลศรีธัญญา ว่าผิดปกติ ตรงนี้ก็เดี๋ยวญาติโยมก็ทยอยกันมา ทยอยกันมา ความจริงก็ ต้องให้หลวงตาพักก่อนไหม อาตมาว่าเพราะท่านก็ต้องรับ งานกลางคืน ใช่ไหม ก็คนสุรินทร์เองก็รู้ว่าหลวงตามาบางคนก็กำลังทิ้งรถมาจากกรุงเทพ ในรถมาฟังเทศหลวงตาไม่ใช่มาน้อยๆนะ โอ้ รถอ่ะ มันมาฟังเทศ มันมาเยอะมาก แต่มันเข้ามาน้อย
มีแต่ปริศนา
คือมันเป็นอย่างนี้โยมที่พูด หลวงพ่อโพเนี่ย ท่านไปทอดกฐินเขาสว่าง เจ้าวาดบอกมีรถมากี่คัน แกบอกโอ้โหรถวิ่งตามเรามานี่ประมาณ100 คัน เอาแล้ว100 คันผมจะจอดได้ไง ก็รีบหาที่จอดเลย แล้วตอนเข้าไป2 คัน เอาแล้วบอกท่านนั้นทำไมไม่เข้ามาเพราะหาทางไม่เจอ หาทางไม่เจอ นะ
ให้พ่อถวาย ให้พ่อถวาย ให้หลวงพ่อ
เอานะ ถ้า เอาไปแค่3
นี่ครับ
ไปหลวงตาสิ้นคิด2เอาแค่3
นี่ฮะมีเดียว
เอ้าก็กินเปอร์เซ็นต์เลย
เปอร์เซ็นต์ร้อยละ <laughs> ม
เขารู้กัน เอาไม่ถวาย
ีเปอร์เซ็นต์
อาคม
หักร้อยละเปอร์เซ็นต์
ถวายหลวงตาคืน เพราะจะเอาหมดไม่ได้
อ๋อ
เพราะเขาหุ้นส่วนด้วย ถู เอ๊ะแผนนี้มันเขาเล่นกันนี้เหรอ เขาเล่นแปลกๆนะ นี่มันเป็นงี้แหละ ก็เลยมาก็พอคิดแล้วในใจจะหลวงตาจะทำประโยชน์อย่างเงี้ย พอไปบางอย่าง บางแห่งเนี่ยเราสงสารนะ สงสารก็แม่น เราบอกทำไมถึงไป แกตั้งใจอ่ะ มาไปมาน่าสงสาร เลยบอกมาสุรินทร์ไม่ต้องกลัวหรอกหลวงตามาได้ตลอด จังหวัดสุรินทร์เปิดไฟเขียวมีแต่ใจแดง นะมาตลอดเลยฮะ เพราะความดีคนสุรินทร์เนี่ยใจถึง นะ ก็วันนี้ก็ได้รับปัจจัยแล้วเนาะ หารกันแล้วนะ
ยุติธรรมมาก <laughs> ยุติธรรมที่สุด
ไม่หรอกหลวงตา ก็เคารพ ท่านตั้งแต่ยังไม่เคยมาตั้งแต่ก่อนนี่ซ้ำไปตั้งแต่ปีแรก นะท่านหลวงตาก็ได้กำลังใจจาก ท่าน เป็นแนวทางคือ เราไม่รู้จะไปพึ่งใคร ที่ เปิดดูทุกหาเนี่ยไม่ได้หาอะไรนะ หาว่า เป็นอะไรว่าอยู่ข้างใน ไปหาครูบาอาจารย์ให้เข้าออกให้ ไปทั้งหลายอาจารย์ก็หาว่าเราเข้าสมาธิ